นะครับ ในปี64เนาะ พวกเขามาประชุมกติทยอยมาเรื่อยๆว่างั้นก็เป็นเหตุการณ์ปกตินะครับแต่ว่าก็เป็นที่น่าดีใจอยู่นะครับวันนี้
ทยอยมา
เป็นครั้งแรกครับที่เห็นเต็มเป็นการส่งท้ายปีที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับ
เป็นประวัติศาสตร์
นะทางคนก้อนนี่ว่าเกิน18คนจักเถื่อนะครับผมไล่เบิ้งเที่ยวนี้นะครับมีการล่าเป็นทางการอยู่2ไร่นะครับ2ไร่แต่พอเป็นทางการอยู่ผู้หนึ่งแต่3ไร่เดี๋ยวนี้มาอยู่ประมาณ24คนนะครับแล้วมาแล้วก็ไปแล้วก็ยังมาอีกกับนี้นะครับก็ ขอ ขอบคุณหลายๆนะครับที่จะให้เป็น FC อีกนะครับ ตลอดไปนะครับก็คือ ก่อนที่จะไปเรื่อง การคัดเลือกผู้นำอชดีเด่นนะครับก็ ขอเท่าความเกี่ยวกับ